ยำก็บ่แล้วทำดังเฮ้ยโมเหม็นหรอกเว้ย
อืมเลือกเหม็นนะ
ตอนแล้วตอนแรกมันเหม็นแล้วมันไปเฮ็ดจังได๋
อืมโมเหม็นนะ
ล่างออกด้วยนะ
ยังยังวะ
อุ้ยอุ้ยหลาย
อืมพอแล้วหรอกพอแล้วอืมอืม
อย่างต้องเหม็นเติบเลย
ผมอยู่บ่
อืม
อืมกรอบยัง
อืม อืมกลางครับ
อืม ผมก็เหมือนอยู่
อืม อืม
ให้ดูเลย อืม อืม
อยู่เลยบ่
ขั้นเออขั้นซ้ำนี่กูบ่พอเลยเนี่ย
อืมเนาะ กรอบยัง
แต่ผมก็เหมือนอยู่
แจ้งเกิดแจ้งเกิดหนู
เฮ้ย เมื่อนี่บ่ได้ใส่ไว้หยังเว้ย
เนาะ
เนี่ย
อืม
บ่เหม็นเนาะ
บ่แม่นบ่แม่น
โอ้ยเปื่อยเว้ย
หอยวังเวทนั่น มีปีสำเร็จบ่ใส่บ่กูว่าห่วยใส่ละมามามาว่ะ ผมมันดีเด้ผมเป็นยาด้วยเนี่ยเป็นยาได้เพราะกระเดา
มึงคือว่ากระเดาอย่างนี้หน่อยเนี่ยโอ้ขมเลย
โอ้ยนี่ เราอยู่
ต้องขนาดมันขมเลย
เว้ย เพื่อนบ่มาขมนะบ่
บ่มาขมอีกเนี่ย
เหมือนมวยกูบ่
อืม
กูแค่ว่า อืมพ่อยำบ่ละพ่อยำดอกมัน
บ่บ่
พอข้าวออกมันยำบ่
เลอะ เลอะ เห็น
ขั้นพอเพียงพอเพียงทุกอย่างบ่ทุกไงล่ะ
เห็นเห็นสื่อมา โอ้ย
มันจังหวานมันจังดียำเลย
มวย มวย บอย กินอยู่บนต้มมาม่าเย็นตาโฟต้มให้ ฮะเออ ปวด
ขอข้าวไป
ต้องมากินบ่
อืม กินอยู่หนูนี่กินแต่ผัก
โอ้
นกเนี่ยกูละ
วางยาอกเว้ย
นี่เนาะนี่ว่ะ
กินมันบ่กินเต่าจะว่ากินไข่มา
อ่ะ อืม หลายมันกินอีก
ขอข้าวข้าว
เนาะฟังมักขนาดนั้น
อืม
อืม ให้หลายเว้ย อื่นมาอีก
อืมแกตัวไปแล้วว่ะ
จะไปด้านหน้าอยู่บ่
อืมอืมเมื่อรถเพื่อ
อืมเพราะเขาเมื่อตักไปแล้วหรอบ่
อืม โอ้ยเนาะอึ้งกับมัน คันบ่ให้กูเนี่ย
อืม น้องมาเพื่อน ครัวแล้วกันมันหอม
อืม
อืม
ไก่
มึงอย่าเอาไปแดกใส่น้ำกรดยายายาเอาครัวแล้วกัน แต่ว่ากินหมูมี่กับกับบ่ต้องเติมนะไปแดกกัน
อืม
นี่เป็นยังไง
ต่อ
อืมเอามาหลายเนาะ
วัดเขาวัดน้ำกูพายายหน่อยก็ต้องแซ่บเลยอ่ะ
พอแล้วบ่
ฮะ
กูวัดเขาเองกูไม่เสีย
อืม
หนึ่งเขาเดียวมันซะออก มันเป็นเม็ดไผ่เม็ดมันไหม เอาน้ำมันใส่ไข่ใส่บัดเอาเขาเอาซะออกใส่โอ้ย
ของเพิ่นเพิ่นอยู่ที่ดาเพิ่นซื้อของ มาพวกมันกินกินกว่ากระแตว่า
คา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 ที่มัน คามัน
โจกินแล้วเอาเลย
โอ้ย กินแล้วบอกเพิ่นว่าบ่เหลียวมันกินคันมาสิท่าว่ะ เพิ่นก็ต้าวมาโลดเว้ย
อ่า
มาฮอดโอ้ยบ่ขมเว้ยบ่ใส่ผักกะเดาเว้ยยังว่าอยู่
เคยบ่ขมเนาะ
อืม มันเปลือกทางเว้นก็บ่ขายมันก็บ่ขม มันต้องย่องเหี่ยวคือ
โอ้แต่ว่าสุดสุดสุดก้อนๆน่ะขมเนี่ยไปกี่บ่
อืม
สุดก้อนๆเนี่ย
มันบ่ขมเนี่ย
บ่งวดนี่บ่ขม
ตอนนี้ก็บ่ขมบักเปียวใส่อยู่เปียอยู่เลยก็บ่ขม
บ่ขม
อืมโอ้ เดี๋ยวอยู่กองหันแล้วมันแจกมันบ่เคยกินจ้ะ มันบ่นี่
อืม
อืม ไม่เอาไม่เอากินบ่
เนี่ย กิน
โอ้
เลยถามว่าเมียกินอยู่บ่อนกระเปียวอุ้ยมันก็กินแต่มันแฮงมากกว่า โอ้โอ้บ่มีกินวันบ่สิบ่กิน
เนาะ
อืม
เราเก่งใจบ่มากินน้ำกันบ่ขึ้นว่ะ
อืมเห็นเห็นลูกกินเลยบ่กิน
นั่งหลัง อืม
อยู่ยังยันบ่อิ่มกัน
อืม
ปัญหาลูกเรา ดาวผู้ใดก็ยาบัดแม่กินนี่บัด
เอาข้างนอกบักนี้เนาะ
เอาเลย
ปากนี่เงี้ย
โอ้ยมัน วัยรุ่นเว้ยมันเอาเบิ่นเห็นบ่ซ่า
อืม
มาแล้วเอาซังมีชายบ่น้อยมันก็เฮ็ดบังโลดแล้ว
เอาเบิดอะไรมีควันยังวะ
อืม
อะไรมีควันเอาเบิดลงยันวะ
แล้วมันมาเฮ็ดบังอยู่นี่จูบสวนคอนตัว
มันบ่มันมันว่า
สูบสูบสูบยาสูบบ้านแล้วอยู่ มึงนึงเอาเอาบุหรี่ไฟฟ้ามาล่ะ
บ่
อืม
บ่อัน
โอ้ย
กูเบื่ออยู่บ่
มันจักเสื้อสายมันจะใส่พวกเขาบ่จากเนาะพวกเขาพวกโจงว่าเออเสื้อสายก็มันพอหูเด้
เว้ย
ยันมาหมาหมากับหมาบ่หมาไม่ใช่กันเนี่ย
เออว่ะ อืม อืม
ว่าไงว่าอีนั่นก็พอแล้วคือกันน่ะอีนั่นก็ได้ผู้ชายก็พอแล้วคันฉันมันสิไปนำกันได้
เอ้ยมีหิมเนาะ
เห็นบ่มักเตา
บักบูดว่าเราไปหาแม่โอ้ยโง่หลายบักหาย่าหนู
นี่นี่บ่
เอ้ยแม่บอกเขากล้องมันเขาเนียนเขาหยังเบิ่งมัน
เอา เอามันก็ไปหาแม่มัน
อืม
โอ้ยแล้วเบิ่งแม่มันสาวยัง
มาหา ได้นี่
อืมคิดชั่วเติบอยู่หั่นน่ะ
โดนแล้วบ่
มันโดนไปโดนเด้
ยังนี่อยู่บ่เดียวที่ยังดูนี่
อืมก็ไม่ไหลออกก่อน
โอ
เดี๋ยว้ เรื่องใหญ่ออกมาบ่คูณแล้ว
มันหนีออกจากโดนตามไปเรียกพยาบาลอยู่นี่ไปอยู่เพราะเขาโมโหอยู่เราออกรถออกยังหามันเห็นจากมาเมียนนี่แหละ
โอ้ย
ของเรา
อีหยังอันแม่นออกรถให้หั่นบ่
แม่นก็เออ
โอ้ มีความทรงจำกันอยู่บ่
โอ้ยนี่ตัวนี้หนูเหรอ
เนาะเอาเรื่องจังหน่อยจนใหญ่ว่ะ
โอ้ยเนาะสีซัวเติบ
เรื่องใหญ่แล้วบัดนี้ไปอยู่แม่เขา
สีซัวเติบพี่ต้นน่ะยังนี่ยังสีมันอยู่เว้ย อ่านมาอ่านจำได้แต่กี้อ่านมันให้นะมันตอนเขาจะมาเอาไว้
เอาป่ะ
อ่าน
โอ้ย โอ้ย
ว่าแบบ
บ่แล้วจังซี่ก็บ่มีไผพอ
อืม พ่อถามมึงแล้วบ่อยากบอกเนาะ
อืมบ่อยากบอกไปเลย ถามมือนี่ผมกล้ากล้าจะบอกว่าเก็บลงข้างทางไว้
พูดไปใช้พูดไปใช้บ่ โอ้ยไปกรุงเทพ
มันเป็นอาหารออกมา
ไปอยู่ในเมียมันแต่บุญน่ะ
โอ้ย ไปไปโลด คันเลี้ยงง่ายล่ะเลี้ยงง่ายดอกคือว่าเลี้ยงเอาบุญ
ก็ไปพันบ่คือเก่าไว้เราบ่อย่างนั้นเลย
นั่น
มันก็บ่ได้สำคัญ
มันพอเรื่องก็ลูกเรื่องเลยอะ
อืม
มันว่ามันใจกันดีกันแล้วพอเรื่องกันลูกเป็นเหรอมันมีความสัมพันธ์เนาะ
โอ้ยมันกะ เอาว่าลูกที่อยู่บ่ได้เลี้ยงเนาะ
อืม ความจ้างเขาเลี้ยงเนาะ บ่ ตอนนี้มันอยู่วางแล้วผีคืออยู่
อืม
ผมว่ากันเลย
อืม แล้วกีฬาลูกแม่ค่ะ มันก็รู้จักเรียกว่าแม่มันบ่แม่นแม่มันแท้
อืม
มันเครียด
น่าจะบ่อยนี้จ้ะ
บ่ได้ก็
อืม พญาท่าบอกให้หนีเลยเว้ย
จ้า
บอกให้พูดเลย
นี่ล่ะมีมีเมียก็ได้เมียเมียไอลี่
บอกอีล่า
บอกกันไปดีก็
อีล่า บ่แม่นลูก
นี่ล่ะไม่ล่ะนะปั่นจักรยานเมียไอลี่พัน
บ่แม่น
อืมอืม
บ่แม่นลูกพญาท่าเด้เอามาเลี้ยงเฮือนเนี่ย
คือท่อม ไปมึงหนียังอะไรนี่เนี่ยยังกินบ่อยป่ะ
แบบว่า เครียดนี่ล่ะเครียดแล้วมันสิหนีสิอยู่ในแม่จังซี่ไปโลดคันว่าแม่มึงดีว่าหั่น ถึงมึงอยากไปไปโลดว่าหั่น
อืม
กูบ่ได้นั่นมึงดอกกูเลี้ยงใหญ่แล้วว่ะ
ไปบ่บัง
อืม
เอาไปไหนมึง
เฮ้ยถ้ามันไปก็แฮ่งหมู่เด้อเว้ย
อ่ะ
น่าเนาะเรื่องอะไร
งามบ่น้อยๆไล่
ไม่อยากได้ป่ะ
อืม
เอาฮ่าครับ
หอมหอมหอม
ผมบ่ดี เดี๋ยวงานครับ
มาของผมนี่ละ
ผมบ่ดีนี่
อืม
อืม
เดี๋ยวพ่อพ่อน้ำน้ำไปหาล้างถังอะไรเงี้ยไปกดมันนี่เลย
อืมเพราะว่าอยู่หนังมันหลายเพราะว่า
ล้างถังมาล้างใส่หินพอออก
เพราะว่าอยู่
นั่งอ่ะ
อืมเอาบ่มี
เอาไว้ดีป่ะล่ะ
อืม เอ้ย
ใช่ละ
เอาไปกินบ่เว้ยบ่เดี๋ยวเอาไว้ซั่นละ
เนี่ย นี่ครับ
มันจังสิได้กิน
น้ำเด้อ
โอ้ยเอามาจะซื้อมากินนี่
เนี่ย
เชิญผู้บุญกินก่อน
โอ้เออ รับไปพอไหม
โอ้ยอีบ่อีบ่จับไก่อีบ่นั่นบัก
อืม ว่าอย่าละ
บ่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 เอามากซะ
เอาไว้ไว้ใส่ตู้เย็นกูกินมื้อ
ติดรอยน้ำ
คันนี้นี่พอซื้อสองไม้
เปรี้ยนี่
เขายี่สิบบาท
อืม
อืม
เออตอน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 ตก
โอ้ยอืม บ่กินแล้วล่ะพ่อยำได้คันนี้มึงโอซอยนั่นล่ะ
สิ้นบ่
อื เนื้อแดดเดียวที่ส่วนมากเขาเห็น เขาทอดแบบ ใช่นี่นะโรงพยาบาลเว้ยเขาซื้อดีดีเลย เนื้อแดดเดียวเขาทอด
โอ้ยพี่น้องตัวอันนี้เนี่ย
มันเขาจะเอาข้าวเหนียวกับมันชิ้นหลอดโอ้ยคือจามเขาอยู่เบิดจิตล่ะ แต่ตับไก่ก็ยังหยิก
แซ่บเลย มาก็ได้ข้าวเหนียวสิเลย
อืม
ปลาหมึกอืม สิ้นหนึ่งนะก็ได้เอาเขาเลย ปลาหมึกปลาหมึก ก็บอกเอามือจุ่มโจกเกินน้ำแมวเนี่ยมันกินเก่าโอ้ย ล้างมือให้โจกแล้วมันกินเก่าจะเบิด
ร่างปอคำแล้วกัดตัว
อืมดำ <laughs> คำว่า
ปวดเงาะ
คำเอวอ่ะ มันเล่านี้เว้ยอันนี้นักเติบแล้วจะว่าเรานี้
โลกภาษาจีตาลาอีหลีอีหลอมนะบุญกุญูอยู่
ตีพ่อบ่
อืม เว้ย นึกว่ามันบอกอยู่ดอกมันห่อ
อืม
ทำอยู่ยืนมัวเบา ที่กินบ่เบาเดี๋ยวจะมันหน่อย
อืมมันรำคาญคือว่าเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันมันจับพวกเรื่องมันใหญ่
ที่มันมันรำคาญคือมันว่าเนี่ย
อืม มันใหญ่มันจับพวกไม่ไปนั่งได้ปะ อืม เอาเลย โจกกระปกมันว่า
อืม
แต่เด็กหน่อยก็ยังหูจักว่าโจกกระปก
มันก็มอง
อืม ยังกินเขากินนะเขามาสิอยากให้มันห่วง มันก็บ่ล้างมืออีนึง ต้นโตมันก็บ่อยากอาบน้ำนะโอ้ย
มันอยู่
บ่กินเลยมันคือบ่หุ่นหวยเนาะ
โอ้มันจิ้นนี่แหละ
โอ้ยมันก็สิเหนียวมุดมัดอยู่หั่นล่ะวะ นุ่งส่งเสื้อเก่าก็บ่เป็นน้ำจะว่าให้อาบน้ำมันก็ไข่อยู่เด้
อืม ผมจะ
โอ้ยบ่บ่นอนมันว่ามันเอาเจอหมีท่าไปจ้ะ
น้องเดือเขาได้นี่จักนี่ว่าบ่หุ่นหวยบ่เหม็นบ่
ส่งเสียงมันหลายตัวอยู่เด้
อะไรหมดเลย
มื้ออื่นพอสิใช้รอบไว้นี่ยามไม่เร็วกว่าทางมา
อืม
ใช้น้องน้อยล่ะสิใช้สองหลัง
อืมอืม
ทางมายามอยู่ ตอนแรกยังจะไปใช้หน้าอยู่หรอก ถ้ายังเว้นบ่ได้คนบ่ อยู่ เออ
อืมตาม
อืม
ผมไม่ดี
ดีว่ะ ถ้ายองให้หมูนี่จะขมกว่านี้เนี่ย
อืม
ขายองมันสิคันเอาใส่โคกยองให้ใบมันแตกให้บ่แตกให้เอาใส่นี่สิขมกว่านี้
อืมเอาน้ำหรอกแล้ว
นี่คันเอาเป็นใบจังซี่มันจะบ่ขมแฮง
เอามาต้มขึ้นน้ำกระท่อมแล้วหรือเปล่า
อือหือ
ผมผม
มันเป็นยาเด้อันนี้ยายวันบ่เป็นยาเด้นะ โอ้ยส้มตัน อุ้ย
น้ำหรือเปล่า
มุกตุยูอยู่หนาม ที่กี่นะจะจอยนิดหน่อยหัวบ่ผูกแขวก็บ่หุ่มศพ เอาทางใหญ่มาผู้ใดก็เป็นตาหักผู้ใดก็เป็นตาหักอุ้ยหมาตัวนี้เขาว่า มันเป็นตาหักคือว่ามันมันอ้วนแต่มันอ้วนตอนไหนวะมันก็ได้
บางคนก็ย่านเด้ บางคนก็ย่านว่าแบบว่า หมาพวกมันอยู่กับคนหลายนะ
เป็นหมู่เฮาเฮาระวังบ่กัดสักที หมาตัว มันกินสบายมันกินบ่มีตัวหยาดเว้ยไปกินหาก็กินแนวหมู่เล่นใส่ผลเล่นนี้
อืม
เพราะมันตัวน้อยกูหมู่ กินบ่อิ่มจักเที่ยนะกินพอบรรเทา เลี้ยงโซ่นี่โซ่ก่อนหมู่
เดี๋ยวอยู่หมออีกตัวเนี่ย เอาเทศกันอยู่หรือบ่
เกิดเหตุใส่กระโดดบ่บูดดอกมันเย็นบ่ใส่ตู้เย็นก็บ่เป็นหยังนะวะ
อุ่นไปจักหน่อยเนาะ
เอออุ่นจักหน่อยก็ดี อุ่นไว้พ่อก็สิกินตัวนี้แล้วมื้ออื่นนี่
พอดี
น้องเปียวโอ้ยผู้ดีล่ะเนี่ยเช้าก็สิเฮ็ดใส่ห่อข้าวนำว่า โอ้ยมื้ออื่นได้อีกอยู่ดอกตัวเปียวมื้ออื่นเจ็ดโมงออกมาโลดเด้อว่ะ ออกมายามโลดมื้ออื่นเจ็ดโมงว่ะ
จะเป็น
สิสวยๆโลดว่ะ
จะเป็นงานอยู่บ่มึง
ไปอยู่มื้อนี้โอ้ยบ่เป็นตลอดสวงสเวียงคือสิวิ่งนี่เว้ย
แล้วนอนไปเต็มอิ่ม
นั่งหม้องใดก็มีแต่สิหลับเว้ยแฮ่งหายกูอยู่โรงพยาบาลซ้ำเว้ย
คักๆเนาะ ฮะ แต่ย้อนพวกลงมันว่ะ โอ้ยมันมีตัวซอย
โอ้
บ่พวกลงมาในบ่นอนสร้างคือคือว่าสมองสมิงเด้โอ้ยมีตัวซอยเนาะ
เอานี่เดี๋ยวจะมาเอามันมีโจ้นะ
ดึงดึงดึงขึ้นเนาะ
งำเนาะ
แต่ผมมีก็นอนกันล่ะมันมีดึงแนวดึงขึ้นซื่อ
นี่ก็เก่งเติบอยู่เนาะอันนั้นเนาะก็ได้เนาะมันดึงได้เนาะ
เฮ้ย
คนอยากนอนก็ดอกว่า
อู้ยก็มีสารของมันอยู่แล้ว
เป็นสวงสเวียงนั่งหมดได้ คันยางเนี่ยคือส่งสิวิ่งสิวิ่งอยู่เรื่อยเว้ย
อืม
บ่ไหวดอกเจ้าเปียวว่ะ บ่ไปมันยังเจ้าเปียวแบบสิพาไปหาใส่ กับกระแตว่ะ อยากได้เจ้าแล้วเจ้าบ่พาไปก็บ่ไปว่าซั่นไปไสก็ไปว่าซั่น เอามาเขาสิเอากลับมาสอมสอมซอยกันแล้วไปใส่ว่ะ อาทานไม่ขัวเมียเจ้ากินโอ้ยมันแฮ่งกินแล้วมันมักกันแล้วว่ะ
กินเหล้าบ่เป็นตะเมาเลยแต่เดียว
มันคนผู้ใหญ่เว้ย
กินเหล้า
ยังเมายังนิ่งเด้
ฮะ
ยังเมายังนิ่ง
จะเปรียวบ่
อืมมันบ่ค่อยเว้าพูพิงเด้ เว้าอยู่ทั้งเว้าแต่ว่าหัง บ่ค่อยเว้ามีแต่นี่จนอยากเว้าที่กินมานำหมู่ยอดนั่น มันบ่ค่อยเว้าเด้นั่งอยู่จู้อยู่
อืม
มีแต่นี่จนมันลือหัวมันเว้านำนี่ จังหวะมันบอก
เดี๋ยวพอกันไหมเว้ยพี่น้อง
โอ้ยเฮ็ด